FXTM เจาะลึกโบรกเกอร์ยอดนิยมที่เทรดเดอร์ต้องรู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ Money Talk Podcast ที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวในโลกการเงินและการลงทุนให้เข้าใจง่าย ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโบรกเกอร์ Forex และ ซี เอฟ ดี ที่ได้รับความนิยมจากเทรดเดอร์ทั่วโลก นั่นก็คือ FXTM ครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์เพื่อเริ่มต้น หรืออยากจะเปลี่ยนโบรกเกอร์ใหม่ ลองมาฟังข้อมูลที่เรานำมาสรุปให้ในวันนี้กันก่อนนะครับ FXTM หรือ Forex Time ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลก แต่สิ่งที่ทำให้ FXTM ได้รับความไว้วางใจจากเทรดเดอร์มากมายคืออะไร เรามาดูกันทีละประเด็นเลยครับ เรื่องแรกที่เราต้องให้ความสำคัญในการเลือกโบรกเกอร์ก็คือการกำกับดูแลครับสำหรับ FXTM เองก็มีการกำกับดูแลจากหลายหน่วยงานในเขตอำนาจศาลต่างๆ ทำให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าโบรกเกอร์มีความน่าเชื่อถือและปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ อย่างเช่น Exinity Capital East Africa Limited และ Exinity ยู เค Limited ที่ดูแลการดำเนินงานในภูมิภาคต่างๆ นอกจากนี้ Exinity Limited ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทในเครือก็ยังได้รับการกำกับดูแลจาก เอฟ เอส ซี ใน Mauritius ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องทราบกันด้วยว่า FXTM ยังไม่ได้ให้บริการในบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นหรือแคนาดา ดังนั้นใครที่อยู่ในประเทศเหล่านี้อาจจะต้องมองหาโบรกเกอร์อื่นครับ มาต่อกันที่เรื่องของแพลตฟอร์มการซื้อขาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเทรดเลยก็ว่าได้ FXTM ก็มีตัวเลือกที่หลากหลายให้เทรดเดอร์ได้เลือกใช้ตามความถนัดครับ ไม่ว่าจะเป็น MetaTrader โฟร์ หรือ เอ็ม ที โฟร์ แพลตฟอร์มยอดนิยมที่คุ้นเคยกันดี เหมาะสำหรับมือใหม่และเทรดเดอร์ที่เน้น Forex และ ซี เอฟ ดี หรือจะเป็น MetaTrader ไฟว์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ที่มีเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงกว่า เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟีเจอร์ที่ซับซ้อนขึ้นครับ นอกจากนี้ FXTM ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือทางระบบ Android และ iOS ทำให้เทรดเดอร์สามารถเข้าถึงตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมี FXTM Trading App ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายพร้อมสัญญาณการเทรดแบบเรียลไทม์ด้วยครับ สำหรับประเภทบัญชีที่ FXTM นำเสนอก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เขามีบัญชีให้เลือกหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์สไตล์การเทรดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Advantage ที่มีสเปรดต่ำเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ pips แต่จะมีค่าคอมมิชชั่น หรือบัญชี Advantage Stocks ที่เน้นการเทรดหุ้น ซึ่งก็มีสเปรดที่ต่ำมากเช่นกัน และยังมีบัญชี Advantage Plus ที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แต่สเปรดก็จะสูงขึ้นมาหน่อย นอกจากนี้ยังมีบัญชีอื่น ๆ อย่าง Cent Standard และ Shares ให้เลือกอีกด้วยครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดและเปรียบเทียบความเหมาะสมกับสไตล์การเทรดของตัวเองได้เลยครับ นอกจากเรื่องของการกำกับดูแลแพลตฟอร์มการซื้อขายและประเภทบัญชีแล้ว FXTM ยังมีจุดเด่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกครับ เช่น การป้องกันยอดคงเหลือติดลบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเทรดเดอร์ เพราะหมายความว่าเราจะไม่สูญเสียเงินมากกว่าที่เราฝากเข้าไปครับ นอกจากนี้เงินทุนของลูกค้าก็จะเก็บไว้ในบัญชีแยกกับธนาคารชั้นนำเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง และสำหรับเทรดเดอร์ในสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรป ก็ยังมีการคุ้มครองเพิ่มเติมจาก ไอ ซี เอฟ หรือ Investor Compensation Fund ด้วยครับ จากข้อมูลที่เราได้สรุปมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า FXTM เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าสนใจ และมีจุดเด่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกำกับดูแลที่น่าเชื่อถือ แพลตฟอร์มการซื้อขายที่หลากหลาย ประเภทบัญชีที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์การเทรด รวมถึงการมีระบบป้องกันความเสี่ยงต่างๆ อย่างไรก็ตามการลงทุนในตลาด Forex และ ซี เอฟ ดี ก็มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่สนใจควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ Forex และ ซี เอฟ ดี นะครับ หากใครสนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FXTM สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยครับ ต่อจากนี้
กินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ <coughs> มา คือจริงๆเนี่ยทองมันก็กวนเหมือนกันเนาะนะคะ คือมันกดตัวลงมานะคะ เดี๋ยวลบก่อนดูในโซนนี้ก่อน แต่ว่ายังมองเหมือนเดิมนะ ยังมองว่ามันเป็นถ้วยนะคะ มันเป็นเรียกว่า cup and handle เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ นอกจากจะทำตัวเป็น cup and handle นะคะ พฤติกรรมของราคาเนี่ยยังเป็น slightly uptrend นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะวิ่งอยู่ในมุมมองของฝั่งขาขึ้นนะคะ ดูจากรูปเราจะเห็นว่า โลยกตัวสูงขึ้น ไฮยกตัวสูงขึ้นนะคะ โอเคไหมเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ คุณณัฐพัฒน์นะคะ ทีนี้ แผนการเทรดจะอย่างไรดีนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะพูดถึงแผนการเทรดนะคะ เรารบกวนนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเรานิดนึงนะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สักคนละหนึ่งไลค์สักคนละหนึ่งแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวมาสรุปข่าวสารด้วย แล้วก็วางแผนเทรดนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆ แป๊บเดียว อืม <coughs> เมื่อกี้นั่งกินหมูปิ้งนะ คือเมื่อคืนน่ะไอเยอะเพื่อนๆ มันก็เลยเหมือนแบบตื่นไม่ไหวอ่ะนะคะ คือตอนนี้ไม่มีไข้แล้ว แต่ว่ายังมีภาวะแบบ เรียกว่ายังไออยู่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคนะคะ สวัสดีนะคะ คุณประภาวดีนะคะ มาเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เริ่มเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องบอกว่าราคาทองคำนะคะ เมื่อวานปิดบวกนะคะ ปิดบวกนะ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนอยู่บ้าง คือลงแล้วก็พยายามจะขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ <coughs> ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ สาเหตุนะคะ สาเหตุมันมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปีเนี่ยปรับตัวลงสู่ระดับนะคะ สี่จุดสองสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้กระแสการคาดการณ์นะคะ ที่ว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในเดือนกันยายนยังคงเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ ดัชนี ซี พี ไอ นะคะ ก็ เอ่อออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แหละนะคะ รวมถึงนะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องจับตาในสัปดาห์นี้หรือว่าในวันนี้นะคะ จะมีก็คือในเรื่องของ พี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตนะคะ ซึ่งคาดการณ์นะคะ คาดการณ์ว่า จะมากขึ้นนะคะ ตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าครั้งก่อนถ้าตัวเลขสูงขึ้นกว่าครั้งก่อนเป็นปัจจัยนะคะ หรือว่าเป็นการคาดการณ์เนี่ยกดทองนะ แต่เดี๋ยวเรารอดูค่ากันอีกทีนึงว่าค่าจริงออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ถัดมานะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ มันจะมี unemployment claim unemployment claim เนี่ยคือการยื่นนะคะ ขอรับสวัสดิการหรือว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำเดือน หรือว่าประจำสัปดาห์นี้นะ ซึ่งคาดการไว้ สองสองห้า เค คือคาดการไม่ได้ต่างจากครั้งที่แล้ว นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาน้อยลง ถือว่าเป็นผล ถือว่าเป็นผลลบต่อทองคำนะคะ แปลว่าวันนี้นะคะ ตัวเลขคาดการณ์เป็นลบหมดเลย อืม เดี๋ยวรอดูค่าจริงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะคะ สำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ ก็สำหรับเราอะเรามองว่าราคาทองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูตามลักษณะของเส้น trend line เนี่ย เราจะพบว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะว่า เอ่ออาจจะลงมา test โซนแนวรับอีกครั้งหนึ่งในโซน สามสามห้าห้า นะคะ ถึง สามสามห้าศูนย์ นะคะ ส่วนแนวต้านณปัจจุบันเลยนะคะ จะอยู่ที่โซน สามสามเจ็ดสี่จุดแปดเก้า นะคะ แล้วก็แนวรับถัดไปนะคะ จะอยู่ที่ สามสาม ห้าศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองนะคะ เรามองว่าราคาทองคำเนี่ยหนึ่งแหละยังเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็มองว่าอาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะย่อลงมาแต่สุดท้ายเนี่ยจะกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้นะคะ ก็คิดว่า เมื่อราคาย่อนะคะ ก็หาจุดเข้า follow buy อ่านะคะ หรือนะคะอาจจะรอนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะรออีกกรณีหนึ่งก็คือ หนึ่ง ราคายืนเหนือ moving average ห้าสิบ หรือราคาเนี่ยนะคะยืนเหนือ อาร์ เอส ไอ เนาะนะคะ อาร์ เอส ไอ เหนือ ห้าสิบ หรือ อาร์ เอส ไอ ไปอยู่ในฝั่งของ oversold ถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ในฝั่ง oversold เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะ rebound ได้ นั่นจะเป็นจุดเข้าอีกจุดหนึ่งของเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นแผนการเทรดนะคะก็คือ หนึ่ง นะคะสำหรับเรานะ ถ้าเกิดเป็นเราเราจะหาจุดรับนะคะ จุดรับรองนะ เดี๋ยวแป๊บนึง จุดรับ ตัว B แล้วกัน เพื่อนๆเข้าใจเนาะนะคะ จุดรับ B นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะคะ จุดรับคือตัว B นะคะ ตามลูกศรเลยอยู่ในโซน B ที่ สามสามห้าห้า สามสามห้าศูนย์ นะคะ ถามว่าราคามีโอกาสลงไปด้านล่างไหม เช่น สามสามสี่ เท่าไหร่นะ สามสามสี่สอง สามสามสามศูนย์ คำตอบคือมี แต่เป็นเราเราก็จะรับ B เหมือนเดิม โอเคไหม พฤติกรรมของราคานะคะ ราคาเนี่ยมีการทำไฮยกตัวสูงขึ้นนะ เห็นไหม ไฮยกตัวสูงขึ้น โลยกตัวสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้มุมมองของฝั่ง B ได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะคะ กลยุทธ์นะคะก็คือย่อรับ buy โอเคนะคะ ตามนี้เพื่อนๆมีใคร ไม่เข้าใจตรงไหนบ้างไหมคะ สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เรารู้สึกว่าหน้าจอจะผิดนะ อ่า โอเค อ่ะ แผนการคือตามนี้นะคะ แล้วก็ในห้องของ KruJeab อะให้เข้ามาแล้วแหละ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวทักทายก่อนนะคะ News Update บอกว่าเคี้ยวมาเลยนะ <laughs> คุณหญิงโปรตีน เออ โปรตีน <laughs> ขออภัยจริงๆนะคะ ก็คนมันหิวข้าวอะนะ เออ เดี๋ยวต้องไปหาหมอฟันด้วยเนี่ยนะคะ อ้าว เริ่ม เดี๋ยวสรุปแผนเทรดกันอีกครั้งหนึ่ง สรุปแผนทุกอย่างด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา จริงๆแล้วอ่ะ เราต้องบอกนะว่าเราอ่ะเทรดไปพร้อมกับเพื่อนๆเนาะ ทุกครั้งเลยนะ เราไม่ได้แบบว่า เอ้ย อยู่ๆจะมาโชว์บวกโป๊ะปะ แล้วก็โชว์ว่าตัวเองเก่งไม่มีเหตุการณ์นั้น เพราะว่าทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเราเทรดไปกับเพื่อนๆนะคะ เออ อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มก็จะรู้ดีนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันก่อนประเด็นนะคะ ที่ทองคำเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น เพราะเกิดจากความคาดหวังนะคะว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ <coughs> นะคะ คุณเบเซนต์นะคะ รัฐมนตรีนะคะ กระทรวงการคลังเนี่ยออกมาให้ความเห็นว่าเฟดเนี่ยสมควรจะลดอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนด้วยซ้ำ เพราะแนวโน้มเงินเฟ้อชะลอตัวลงแล้ว อันนี้จึงส่งผลบวกกับทองมากๆเลยในเมื่อวานนี้แล้วก็เช้าวันนี้นะคะ ส่วนข่าวลบต่อทองนะคะ ก็คือการเจรจานะคะ ระหว่างทรัมป์กับปูตินนะคะ ว่าจะตกลงยุติสงครามยูเครนรัสเซียได้หรือไม่ ถ้าได้ความกังวลในเรื่องสงครามจะหมดไปนะคะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่เป็นลบต่อทองนะคะ มาจากต้นสัปดาห์ก็คือสหรัฐกับจีนเนี่ยนะคะ มีการชะลอในเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีหรือการเก็บภาษีออกไปอีก เก้าสิบ วันนะคะ โดยภาพรวมส่วนตัวนะคะ มองว่าข่าวเฟดในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะยังมีความสำคัญกับทองในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทำให้มุมมองเนี่ยจากเทคนิคทางเทคนิคที่ราคาเนี่ยมีการยกตัวขึ้น ทำไฮสูงขึ้น ทำโลยกตัวสูงขึ้นนะคะ ยังเป็นปัจจัยเช่นเดียวกัน ทางเทคนิคหนุนขาขึ้น สอง ปัจจัยในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยก็มีผล แต่เราระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียด้วยนะ อาจจะทำให้ราคาทองเนี่ยกดตัวลงหนักก็ได้ อันนี้ย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของข่าววันนี้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเราจะไปไลฟ์ที่เพจของครูเปานะคะ จะไปไลฟ์ที่เพจของครูเปานะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ติดตามได้นะคะ เพื่อนๆที่จะติดตามได้นะคะ คุณกระเทียมไทยเมืองเหนือนะคะ ใช่ใช่ข่าวมาทุ่มครึ่งนะคะ อ่ะโอเคนะคะ คุณน้ำมนต์สวัสดีนะคะ คุณหญิงบอกว่าข่าวที่จะพบปะกัน ยี่สิบ ประเทศที่จีนก็ต้องระวังนะ เออ อันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าดูว่าเป็นการเจรจาในทิศทางที่ ที่เป็นมุมมองบวกนะคะ แบบว่า เอ้ย เจรจาตกลงกันได้ดี อะไรพวกนี้ก็อาจจะทำให้ทองเนี่ยกดตัวลงมาได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาพูดในมุมมองทางเทคนิคนะคะ ชนข่าวค่ะ เดี๋ยวเราชนข่าวที่ เอ่อ YouTube เทรดทอง เอ่อ อะไรนะ ของครูเปาอ่ะนะคะ อ่า นะคะ เพจของครูเปานะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปตามได้นะคะ ในช่วงหนึ่งทุ่ม อ่ะ ทีนี้มุมมองทางเทคนิคนะคะ ให้ไว้ก็คือตามแผนเลย คือหนึ่งแหละ อาจจะขึ้นไปเลย หรือสอง ราคาอาจจะย่อลงมาก่อนนะคะ จุดย่อรับนะคะ สามสามห้าศูนย์ สามสามห้าห้า โอเคนะคะ ตามนี้นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ทิวา เข้าบายมาหรือยังนะคะ อ่ะ <coughs> ตามนี้ทีนี้ระหว่างนี้นะคะ ใครที่ฟังแผนแล้วเข้าใจนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจสามารถพูดคุยกันได้ ประเด็นที่อยากจะพูดคุยนะคะ ก็ต้องบอกว่า FXTM เนาะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา สอง เดือนแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ สนับสนุนด้วย เป็นโบรกเกอร์ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ มาเนิ่นนานตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เป็นโบรกโอสคูลนะ คือเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ระดับโลก เป็นโบรกเกอร์ใหญ่ระดับโลกเลย แต่เราก็ต้องเรียนตามตรงว่า ความถูกใจของคนไทยอาจจะน้อยนะคะ อาจจะยังไม่ได้ถูกใจ เหมือนโบรกที่ทำตลาดเก่งๆในเมืองไทยอะนะคะ เพราะว่าความต้องการของคนไทยอาจจะไม่ได้เหมือนกับประเทศประเทศอื่น แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องของการรองรับเงินทุนเยอะๆอะไรเงี้ย FXTM เนี่ยถือว่ามั่นคงมากๆ เพราะว่าเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ระดับโลกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เรามาระวังทุกโบรกเกอร์นั่นแหละนะคะ กระจายความเสี่ยง อย่ามั่นใจโบรกไหนมากจนเกินไปนะคะ เออ คุณหญิงบอกว่าคิด swap อะหาลูกค้ายากหน่อยจริงเนาะ เพราะว่าโบรกอื่นอะเขาไม่คิดแล้วไง เออ นั่นแหละก็ ก็ยากแหละ แต่เขาไม่เข้าใจนะคะ เขาก็ไม่รู้สิ ก็ ก็แล้วแต่ อาร์ แอนด์ ดี ของเขาที่จะไปพิจารณา เพราะว่าเราก็แสดงความคิดเห็นไปทั้งหมดแล้วนะคะ เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่เขาเออนะคะแต่ว่านั่นแหละก็ตามนั้นนะคะอ้าวโอเคคุณพี่ทิวาบอกว่าบายมาสามสามห้าหกนะคะเรามาระวังการย่อตัวด้วยนะคะเรามาระวังการย่อตัวด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังมากนะคะเข้ามารับฟังอ่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่เพื่อนๆนะคะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่เรื่องดีๆโชคดีมีกำไรทุกๆท่านนะคะไปแล้วนะสวัสดีนะคะโอเคยุคนี้มันหมดแล้วอ่ะจะมาคิดถือข้ามคืนแอบไปทางสเปซยังดูดีกว่าเออจริงเนาะคุณหญิงเนาะนะคุณก๊อตมาสายแท้ครูหิวข้าวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวสองทุ่มนะคะหลังจากเราไลฟ์นะคะก็จะมีคุณก๊อตมาต่อนะคะเพื่อนๆมาฟังคุณก๊อตได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วงค่ำคืนนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย